วันนี้เราก็มีคลิปใหม่มานะคะ เป็นคลิปสัมภาษณ์ปีโป้ของเรานะคะ เดี๋ยวจะเริ่มคำถามแรกกันเลย ให้แนะนำตัวก่อนเลยนะคะ หนูชื่ออะไรเอ่ย
ปีโป้
ชื่อปีโป้นะคะ โอเค แล้วโป้คิดว่าตัวเองเป็นยังไงมั่งเออ
น่ารักอ่ะ
โอเค โป้น่ารักแล้วโป้ว่าน้องแองเจล่าของโป้นี่น่ารักหรือเปล่า
ไม่พูด
โอเคจ้า ไม่พูดก็ไม่พูดนะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดพ่อจะเลี้ยงแมวเพิ่มอีกตั้งสิบตัวนี้โป้มีปัญหาอะไรไหมเอ่ย
ปีโป้โอเค
อ่ะเลี้ยงแมวได้ตั้งสิบตัวแล้วอย่างนี้ตกลงโป้ไม่รักน้องแองเจล่ามั้งเหรอสรุปแล้วนี่น้องแองเจล่าน่ารักหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่พูด ไม่พูด
อ่ะไม่พูดแล้วทำไมถึงไม่พูดล่ะคะเนี่ยหืม
แองเจล่ากินข้าวโพด
อ๋อ <laughs> แองเจล่ากินข้าวโพดใช่ไหมโป้ก็เลยแค้นใช่ไหมมันแย่งข้าวโพดโป้กินใช่ไหมล่ะโอเคเข้าใจละ
แมวอ้วน อยากกินแมวอ้วน ขอบคุณครับ แมว ขอบคุณครับ
Aku
แมว พี่ปุ๊กจ๋า
จ๋า
ผิวแก้ I love you
I ก็ love you จุ๊บจุ๊บ มีอะไรจะฝากถึงแฟนๆหน่อยไหมคะปีโป้
น่ารักอ่ะ
อ่ะแล้วนี่โป้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะเดี๋ยวไปหามาให้
แตงกวา
นี่อะไร
โอ้โห
นี่อะไร
แตงโม
แตงกวา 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 เอามากินเร็ว